สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆน้อย เห็นป่ะ สบายหน่อย
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุงไว้เอ้ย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  สบายดีป่ะลุงเอ้ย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 เบิ่งยังเด้บาดเด้ สบายดีบ่จุกทุกคน สบายดีสบายดี สวัสดีครับเอ้ย สบายดีป่ะลุงก็เป็นอย่าปากนะพี่น้องเพิ่นลืมเพิ่นลืมตอนนี้ เอ้ยทำไมหน่อยลืม บ่ลงเด้อลูกบ่ลงเด้อ ลงแล้วมักหญ้าแปรหลาย
นั่นนั่นนั่น
อุ้มน้องอุ้มน้องอุ้ม
ไปไปไป ไปอุ้มนะ
เออขาบอุ้มแต่ขาบโลด เออมันลมแห้งก็ต้องใส่หมวกหน่อย นะ งัวงัวเอองัวเขาก็เห็นบ่งัว งัวนะ นี่ก็ไม้ไผ่ที่เขาตัดออกมาพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปนะไปใส่คือเก่าแหละใบมัน
ฮัลโหลฮัลโหล
ใบมันแห้งมันหล่นซะก่อน
เออ อ้าวอ้าว เออฮัลโหลสนิทลงนี่
ระวังหมดเด้อหมดกัดน้องเด้อ
ด็อกแกมันอยู่ในครอบครัว
อย่าปาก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 
จับแกมันอยู่ในก้นบ่หัว เอาลงสลบ
อยากลงเล่นดินแน่นี่นะ
งัวเฮา เห็นว่างัวเฮากินหนา
อันนี้ กินหัวน้องเนยกินอย่างไร นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ย
นี่ว่าเฮาผักดูนะ
นี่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 เนาะ
เออจะไปแล้ว
นี่นี่นี่คือคนเด้เนาะเออ
มาลงจีดินนะมาลงจีดินนะมาไอ้แบบกับโกใหญ่ปะ เออกับโกใหญ่ปะไอ้น้อนั่งก่อนนี่โอ้ยกูได้อุ้มจะเถื่อเฮาน่ะ
โอ้ยบ่ได้อุ้มเลย
ก็ให้หมอนั่งเอาว่ายืนก่อน
เบิ่งงัวเบิ่งหยังซะก่อนกว่า
เอาพาหมออุ้มเมืองงัวก็บ่ได้บ่นั่งได้มันหมดแดงเด้ หมดแดงหมดแดงอ่ะ เอานั่งไอ้บอกกับโกใหญ่โอ้ยอย่าไปจับ จับอย่าไปจับ
ขับรถเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่แห้งนะจ๊ะ
ไปคอยไปได้ตี้เดี๋ยวผู้เลี้ยวแล้วมันสิบ่ทันเลย
ไปไป
มันมักอยู่หม้องเก่า
ต้องเลี้ยวตรงไหน
มักก็จะไปใกล้งัวอะไรได้แหละงัวสนได้พี่พี่
ตัวน่ะ
ไอ้ดอกงัวมันก็บ่ดื้อบ่ได้ดอกงัวจุเฮานะ
เลี้ยวอยู่ทางงัวพาเราไปเจองัว ใครคือดุแม่
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว เอาโหเออจอดอยู่โฮมก่อนถอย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 กลับมาถอยกลับมา พามาขี่รถเล่นแถวเดินเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ยาบังวัว
ใส่งัวงัวเด้ฮู้จักอยู่งัวน่ะซี่ซี่
จับเนาะ
ใส่งัวเด้งัวเด้เอาโบเอาโบเด้ใส่ เออฮู้จักคนเอาโบเอ้ยเอ้ย ใส่โตอยู่ใกล้บังคับเด้ตัวใดอยู่ใกล้ๆบังคับน่ะ กระดองกระดองตัวใดกระลองกระลองน่ะเห็นอยู่บ่ ฮะได้ยินอยู่กระลองกระลองทางใด ทางใด ทางใดกระลองกระลองนะเฮ้ ทางใด นี่ใกล้ๆของเฮานี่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 กระลองกระลองอยู่นี่เออ
สีดู
สิ
อืม
เอองัว ผู้ได้บักกันนะงัวบักฮำน่ะ
ไปไปหางอบักคำปะ
บ่ก็โหลนนะ
ไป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 
บ่ไปมันแดด
อยู่ในนี่นะ
เจ้านั้นมันแดดเจ้านั้นมันแดด
ว่าจะงอซาแหละ คนพัก
ไปยูยูยูน้องเดี๋ยวน้องสิลงละ ยูกด
อยู่ก็ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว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  คอยไปได้ได้เห็นว่ากันเลย ไปขึ้นโน้นขึ้นโน้น ไปเลยพี่น้องเอ้ยพาเลาะเด้ ลมพี่น้องเอ้ย จอดเบิ่งงัวจอดเบิ่งงัว
นอนอีกหน่อยนึง
งัวเทิกเพิ่นตัวนี้เนาะ
งัวแม่งัวน้อยเฮาได้ซะ
ดีขอยอง
บ่แม่น
น่ะคนยังยองขนาดนั้น
บ่แม่น
อ้าวฮัก
บ่แม่นแม่งัวน้อยเฮาเด้แม่มันน่ะ
แม่มันบ่รู้แล้ว นี่งัวงัวเพิ่นมาแต่บ้านใหม่
งัวแม่น้ำ
นี่งัวเพิ่นนี่
งัวแม่น้ำตัวใหญ่นะ
งัวเพิ่นเบิด
งัวเบอร์สอง
อืม
งัวแม่น้ำเด้
บ่มี
งัวเจ้าเด้
บ่มี
งัวเจ้านะ งัวเฮามี มันก็แรงมัน
ใส่ห้ามงัวได้สิดู ใส่งัวงัวหำหน่อยตัวใดตัวใดงัวหำหน่อยนะ
งัวทำหน่อยนะ
สีดูงัวตัวใดงัวหำหน่อยตัวใดเลือกเลือกเราจะเอาตัวใด หำหน่อยจะเอาตัวใดเลือกดูเลือกเลือก ตัวใดงัวหำหน่อยนะ ตัวใดจะเอาตัวใดสีดูเอาตัวใด เอาตัวใดดีเนาะ เอาตัวใดดีเนาะ
ลูกอีแดงหน่อย ลูกแดงหน่อยเนี่ยนะ
เทิกป่องอันนี้ก็ได้
ปลาหาทอง ชื่อ
อ๋อมีแต่ตัวลึงลึงกินอิ่ม กระดิ่งก็ไปเสียงไว้ใช่ ไว้ไว้เดี๋ยวน้องอยากได้อีก ใช้งัวเด้ ใช้งัวเด้ เออมันก็แนมน้องอยู่เด้
นี่งัวโบ โอ้ยงัวกันเด้อ
โอ้ ไปถอยหลัง
มาถอยหลังเลย มาถอยหลังนี่
ถอยหลังถอยหลังจับเด้อจับเด้อถอยหลังเด้อ
ถอยหลังถอยหลังทำไมมั่วอยากให้ถอยหลังนะ
อ้าวอยากลงหรือเปล่า มาเล่นอยู่ห่มพี่น้องเอ้ย นี่แหละเล่นแถวนี่แหละธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยแถวเดินนี่แหละ ทำไมก็จักต่อไปทางนั้น ขึ้นโอ้โหบืน มื้อนี้เพิ่นใส่หมวกเพิ่นลืมพี่น้องเอ้ย โอ้ เลี้ยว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  ถอยหลังถอยหลังไปทางเก่าพุ่นแหละ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยวิทย์ดอกไปเลย ไป ปวดเอาเฟืองกลางออกให้ครับ มันเลยจะผืดได้จักหน่อย ไป สิ่งแถวเดินหนักสิ่งเลย ขอแต่ว่าผู้ยุสิเก่งทำได้ <laughs> ว้าวขึ้นข้างหน้าอู้ จับอยู่ไม่ต้องห่วงหน่อยไปเพราะแต่ว่าอยู่เก่งบ่นั่นแหละมาเลยมาเลยปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก อู้ขึ้นข้างหน้าเฮ้ยอู้ มา วู้ รถซิ่ง ลมแห้งพี่น้องเอ้ย บึนบึนอยู่ ประเทศวาวสโนปล่อยก็ บ่ได้เฮ็ดครับ ฟังเสียงสโนนอนอยู่นา โอ้ ไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออ เริ่มเดือนหนึ่งเข้ามาแล้วมันก็สิมีลมเลยพี่น้องเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม ลมแต่ว่าวิทย์เด็กอะ เอาแล้ว ใส่เอาใส่เอาใส่หัวเร็ว จับรถจับรถ ไปเลยไปไป โอ้ย <laughs> สายมันก็ไม่ผ่านดัง <laughs> มันก็รู้จักแล้วว่ามีบวก เอาไว้ทางหลังสายเอาไว้ทางหลังเออ ไปไปแนวหน้าแนวหน้า ไปเลยโอ้ยบ่บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก เอาออกแล้ว ปะเร็วปะเร็วใส่เอาใส่เอา
นี่นี่เปิดเพลง
ใส่เอาลมลมแห้งลมแห้งใส่เอาใส่เอา ไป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  จับจับจับเออจับจับเออ
จับนี่จับ
เออ
จับเอ้า
ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโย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 โอ้โอ้โอ้ ไล่งัวเขาคอกพี่น้องงัวตัวหนึ่งหายไปนี่ แม่งัวน้องเนยนะหายเดี๋ยวนี้ ตัวหางดอกนะ น้องเนยถามหาอยู่ว่ามันไปไส เดี๋ยวให้ ให้น้องเนยไปเบิ่งก่อน แค่แหละกระดิ่งน่ะ ไปไปเบิ่งดู
ถ้าเอาเข่าคอกเออ
เอาเข่าแล้วไปแขนอยู่คอกหมดแล้วไปเบิ่งดู นั่นแหละเห็นกระไรมา นี่อ้อยก็มาอยู่เฟือง
สีดำนี่เลยพอดาว
เออไปโลดไปอะไรมันมาคันเห็นก็ได้ นี่อ้อยก็อยู่ขายหลายๆเติบเลยพี่น้อง ปลาและตัวเน่าสิเอาไปปลูก ตัวเน่าสิเอาไปปลูกเฮ็ดเฟืองตัวเน่านะ พอสิปลูกเฮ็ดเฟืองพี่น้องซื้อซื้อเอามันมา ยันจะได้ซื้อ ไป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  แม่นบ่อีมุมทางนั้นน่ะ เว้ยก็จื้อแล้วเนาะเจเนยเนาะแม่งัวเธอ ให้หน้าแท่นี้มันก็บ่งามหน่อย คันเก็บเงินได้ก็สิได้ดุดดุดเป็นไร่ใหญ่ เฮ็ดแบบว่าสองไร่ต่อไร่หนึ่งหั้นเด้ เพราะว่ามันเป็นนาขั้นคันไดมันสิเฮ็ดแบบว่าสามไร่ มันผัดดุดยากคันแบบว่าสองไร่ต่อไร่หนึ่ง ให้ดุดคันที่สูงๆเนี่ยเพราะว่าตึงน้ำเด้ สิไคอยู่บ่จัก คิดแผนการไว้จั่งซั้นแหละ คันมีเงินพอ ก็สิเฮ็ดพู้นแหละช่วงที่ลงนาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี้ ไร่นี้ลงนี้ แถวนี้มันบ่งาม แต่สิมีอยู่บ่มีงัวก็ จักมันไปทางใด โอ้เด็กๆเพิ่น ของเพศนี่ก็คือเห็นอยู่ ของเพศนี่ก็คือเห็นอยู่อะ
นั่นแหละมาอยู่ มาเลยต้นนั่นสิไปน้ำหมูหรือไปที่ไหนนั่น ไอ้ขีดไปลงน้ำกันเนาะ
ตัวแรกว่าจะเนยน่ะตัวน่ะตัวหยองๆน่ะ ไม่ให้บ่สนใจนะแม่เด้
หอมเพื่อลงขยะ
เป็ดมันมากินข้าวบ่
อืม มันมากินข้าวเป็ดนะ
อืม เป็ดก็หลายพี่น้องเอ้ยว่าสิขายออกอยู่ เอามันตัวน้อยสิขายแนวใด โตก็บ่ฮอดฮอดโลซ้ำ หดสวนกันแล้วแหละ เด็กน้อยหดให้พี่น้องเอ้ยหดหดผักกันแหละ ไปตามหางัวก่อน งัวหาย งัวหายงัวงัวเสีย ไปทางใด ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวพาบังงัวก่อนเด้อบัดนี้ งัวเสียงัวเสีย